สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาพับดอกบัวทูโทนกันค่ะ ใช้เป็น2สีค่ะ สีขาวนมแล้วก็สีโอรสค่ะ ข้างในนะคะจะเป็นสีขาวค่ะ ข้างนอกจะเป็นสีโอรสค่ะ แล้วก็ยังสามารถใส่เหรียญได้ที่หลังนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้เป็นริบบิ้นเบอร์2ตาระฆังค่ะ เป็นสีขาวนมนะคะ แล้วก็สีโอรสค่ะ ส่วนดอกนี้นะคะจะใช้เป็นสีโอรสเป็นหลักค่ะ ที่อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็สีขาวค่ะ จะเป็นตัวกลีบเสริมตรงนี้ค่ะ ให้เตรียมเกสรค่ะ เตรียมริบบิ้นนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำเป็นตัว ทูโทนทรงนี้ค่ะ ตัดริบบิ้นที่ความยาว 24 นิ้วนะคะ จำนวน 8 เส้นด้วยกันค่ะ ตัดปลายแหลม 1 ข้างค่ะ ข้างหนึ่งไม่ต้องตัดนะคะ เตรียมกรรไกรค่ะ เตรียมแหนบค่ะ แหนบจะช่วยในการดึงริบบิ้นนะคะ เหรียญค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้เราตะแคงข้างเกสรนะคะ ค่ะด้านข้างตรงนี้นะคะ เราจะสอดริบบิ้นลงไปค่ะ มันจะมีรอยที่เรานะคะ ตัดริบบิ้นออกจาก ครั้งที่แล้วที่เราทำเกสรนะคะ ให้เราสอดเข้าใต้เส้นริบบิ้นตรงนั้นนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปลึกๆเลยค่ะ เพื่อให้แน่นนะคะ เราจะสอดไว้ทั้งหมด 8 เส้นด้วยกันค่ะ สามารถทำไปพร้อมๆกันได้นะคะ ถ้าไม่ทันตรงไหนนะคะ สต็อปไว้ได้ค่ะ พอสอดเสร็จแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ด้านนี้นะคะ เราจะพับกลีบสีขาวนะคะ ให้เหมือนกับกลีบข้างในนะคะ ที่เป็นเกสรค่ะ ให้เราพับเท่ากับเกสรที่อยู่ข้างในเลยค่ะ พับให้กว้างๆนะคะ ถึงเส้นตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ใช้เล็บกรีดนิดนึงค่ะ เพื่อให้มันเท่ากันค่ะ เราจะพับโค้งไปทางด้านขวาค่ะ จากนั้นนะคะ พับโค้งมาทางด้านขวามือนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราพับเข้าข้างในค่ะ เราจะใช้ปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องนี้ค่ะ จะได้เป็น1กลีบค่ะ ต่อมานะคะ เหมือนเดิมค่ะ พับโค้งเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ ใช้เล็บนะคะ กรีดนิดนึงค่ะ พับโค้งเข้ามานะคะ แล้วก็สอดในช่องนี้ค่ะ พับไปเรื่อยนะคะ จนครบทุกเส้นค่ะ ค่ะ พอมาถึงเส้นสุดท้ายนะคะ พับเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ ตรงที่เราจะสอดเก็บนะคะ สอดเข้าไปนะคะ เราจะสอดข้างในนะคะ ในกลีบสีเหลืองนะคะ ในเกสรสีเหลืองข้างในตรงนี้นะคะ ไม่ใช่กลีบสีขาวนะคะ ต้องเป็นกลีบข้างในนะคะ ที่อยู่ข้างในค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้จะสอดยากนิดนึงนะคะ สอดเราแงะๆมันออกมาค่ะ แล้วก็สอดข้างในค่ะ จากนั้นดึงออกมานะคะ ค่ะ แล้วก็จะได้เหมือนกันนะคะ ทุกกลีบสวยงามค่ะ ต่อมานะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ เราจะเก็บเส้นริบบิ้นกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เก็บเส้นริบบิ้นนะคะ ไล่ไปเรื่อยนะคะ จนครบทุกเส้นค่ะ พอเราสอดเส้นริบบิ้นครบทุกเส้นแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ด้านนี้นะคะเราจะทำเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกลีบขาวที่เราพับไปก่อนหน้านี้ค่ะ พับเหมือนเดิมนะคะ พับให้เท่ากันกับกลีบขาวที่อยู่ข้างในค่ะ แล้วก็เราจะสอดนะคะ พับโค้งเข้าไปแล้วก็สอดมาในกลีบขาวค่ะ ตัวนี้นะคะ เส้นถัดมาค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ เราจะไล่พับไปเรื่อยจนครบทุกเส้นค่ะ กลีบสุดท้ายนะคะ เราจะสอดเข้ากลีบข้างในนะคะ กลีบขาวที่อยู่ข้างในนะคะ เส้นนี้นะคะ ถึงจะถูกนะคะ แล้วก็ออกมาช่องนี้ค่ะ กลีบอยู่ข้างในตรงนี้นะคะ พอเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ให้เราจัดริบบิ้นนิดนึงนะคะ ดูนะคะว่าเส้นไหนนะคะ ที่เป็นช่องเล็กๆนะคะ ให้เราจัดให้มันเท่ากันค่ะ พอเราจัดเส้นริบบิ้นเสร็จนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ด้านนี้นะคะเรามาเก็บเส้นริบบิ้นกันค่ะ ให้เรานะคะสอดใต้เส้นริบบิ้นนะคะ ไล่สอดไปเรื่อยจนครบทั้ง8เส้นค่ะ พอเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ จะเป็นด้านหน้าด้านนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราหยิบเส้นริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ ด้านนี้นะคะเราจะมาทำตัวล็อกเส้นริบบิ้นกลีบที่อยู่ด้านในกันค่ะ ให้เราพับเฉียงๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ จะเป็นเฉียงๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเอาปลายเส้นริบบิ้นนะคะ สอดเข้ารูตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ แต่ตรงนี้ไม่ต้องดึงให้แน่นมากนะคะ กลีบถัดมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำไปทางด้านขวามือนะคะ เราไล่ทำไปเรื่อยจนครบทุกเส้นค่ะ ทั้งหมด8เส้นค่ะ พอเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ให้เราจัดริบบิ้นนิดนึงนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ ด้านนี้นะคะ เราจะเก็บเส้นริบบิ้นเหมือนเดิมค่ะ สอดนะคะ ในการเก็บเส้นริบบิ้นนะคะ ถ้าเราสอดดึงไม่ได้นะคะ เราสามารถใช้แหนบนะคะ ช่วยดึงค่ะ พอเราสอดเสร็จนะคะ จนครบทุกเส้นค่ะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ต่อมานะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้ตัวริบบิ้นเสริมค่ะ เราจะต่อเส้นริบบิ้นนะคะ เพื่อให้เป็น2สีค่ะ ของเรานะคะ เราจะใช้เป็นสีโอรสค่ะ ให้เราสอดเข้าข้างในนะคะ มันจะมีสองด้านนะคะ ให้สอดใส่ข้างในตรงนี้นะคะ ในช่องนี้ค่ะ สอดนะคะ เข้าไปลึกๆนะคะ จะได้ไม่หลุดง่ายค่ะ วัดให้เท่ากับเส้นริบบิ้นนะคะ เส้นสีขาวค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะตัดปลายแหลมเท่ากันกับเส้นสีขาวค่ะ เราจะทำไว้ให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ หรือเพื่อนๆอาจจะทำไปทีละเส้นได้นะคะ ต่อเส้นริบบิ้นไปทีละเส้นได้ค่ะ พอเราทำครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ถัดมานะคะ เราจะมาเริ่มทำกลีบกันค่ะ ให้เราหยิบเส้นริบบิ้นขึ้นมา1คู่นะคะ ที่เราต่อไว้ค่ะ ตรงโคนนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เรานะคะพับเข้าไปนะคะ แล้วก็เอามาสอดเข้าตรงนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ พับโค้งเข้าไปข้างในค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเว้นไว้1ช่องนะคะ เราจะมาสอดเข้านะคะ ข้างในตัวล็อกริบบิ้นตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ดึงนะคะ ให้พอดีนะคะ ให้สวยงามค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ พับหมุนโค้งเข้าไปข้างในค่ะ แล้วก็โค้งออกมาแบบนี้นะคะ เว้นไป1เส้นริบบิ้นค่ะ เราจะสอดนะคะ ในตัวล็อกถัดมาค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ เป็นขีดโค้งๆ งุ้มๆแบบนี้นะคะ ถัดมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราดึงแน่นนะคะ ก็จะเป็นงุ้มๆโค้งๆมากค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบโค้งๆมากนะคะ ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ จะเห็นเป็นกลีบสีโอรส สวยๆแบบนี้ค่ะ กลีบถัดมาทำเหมือนเดิมค่ะ เว้นไป1เส้นริบบิ้นนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ จัดริบบิ้นนิดนึงนะคะ ให้โค้งนะคะ ดึงให้เท่ากันนะคะ กลีบจะได้เท่ากันค่ะ เราจะทำไปเรื่อยจนครบทุกคู่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ จะสอดนะคะ ตรงสอดจะอยู่ข้างในนะคะ ตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะ ไล่ดึงเส้นนะคะ เส้นริบบิ้นแต่ละเส้นให้กระชับค่ะ ให้เท่าๆกันนะคะ เพื่อเราจะจัดกลีบให้ได้เท่าๆกันค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำกลีบรอบๆกันค่ะ ให้เรานะคะเลือกเส้นริบบิ้นขึ้นมา1คู่ค่ะ ให้เราโค้งไปนะคะ เป็นโบแบบนี้ค่ะ โค้งเข้าไปนะคะ เป็นโบ เราใช้ปลายตรงนี้ค่ะ สอดเข้าใต้เส้นริบบิ้นคู่ของมันเองนะคะ คือข้างๆตรงนี้ค่ะ จะมีช่องที่อยู่ตรงนี้นะคะ โค้งค่ะ แล้วก็นำปลายนะคะ มาสอดตรงนี้ค่ะ ในช่องด้านข้างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ออกมาทะลุมาใต้เส้นริบบิ้นตรงนี้นะคะ จะได้เป็นกลีบค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราใช้มือประคองนิดนึงค่ะ พอเราทำครบทุกกลีบแล้วนะคะ ต่อจากนั้นนะคะให้เราจัดกลีบแต่ละกลีบให้เท่ากันค่ะ ถ้ากลีบไหนใหญ่ไปนะคะ เราก็อาจจะใช้นะคะนิ้วชี้นะคะ ประคองไว้ค่ะ แล้วก็ดึงให้เท่ากันค่ะ พอเราจัดกลีบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาเก็บในส่วนของเส้นริบบิ้นที่เหลือกันค่ะ เพื่อจะขึ้นกลีบที่2ค่ะ ตรงนี้นะคะให้เรานำปลายนะคะริบบิ้นที่เป็นคู่ๆค่ะ สอดนะคะ เราจะสอดใต้เส้นริบบิ้นกันค่ะ สอดใต้เส้นริบบิ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นดึงนะคะ ดึงให้พอดีค่ะ ถัดมานะคะทำเหมือนเดิมค่ะ ถ้าสอดไม่ได้นะคะ ใช้นิ้วโป้งกดตรงกลีบไว้ค่ะ ไล่ทำไปเรื่อยนะคะ จนครบทุกกลีบค่ะ จากนั้นนะคะ เราจัดกลีบให้เท่ากันค่ะ โดยการดึงปลายริบบิ้นค่ะ ตรงไหนเล็กตรงไหนใหญ่ไปนะคะ ให้เรานะคะ ดึงปลายริบบิ้นนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ เราดึงปลายริบบิ้นนะคะ จัดปลายริบบิ้นนะคะ เพื่อให้กลีบกลางออกสวยงามค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ ด้านนี้นะคะ เราจะมาทำกลีบชั้นที่2กันค่ะ ให้เราเหมือนเดิมค่ะ ให้เราโค้งริบบิ้นแบบนี้นะคะ โค้งทำเป็นโบแบบนี้ค่ะ เราจะมาสอดกลีบนะคะ ด้านขวามือค่ะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเฉียงๆไปนิดนึงค่ะ ข้างในตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะเอาปลายริบบิ้นนะคะ สอดข้างในตรงนี้ค่ะ มาออกช่องอยู่ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ จัดกลีบ2กลีบนี้ให้เท่ากันนะคะ จะได้สวยงามค่ะ ให้เท่ากับกลีบที่อยู่ข้างบนนะคะ หรือให้เท่ากันกับกลีบแรกค่ะ ต่อมานะคะ เส้นถัดมาค่ะ เป็นเส้นนี้เลยนะคะ โค้งเหมือนเดิมค่ะ เอาปลายนะคะ สอดเข้าไปในกลีบถัดมานะคะ ใต้เส้นนะคะ ใต้เส้นที่อยู่ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะ ใช้นิ้วชี้นะคะ ประคองกลีบนะคะ จัดกลีบให้เท่ากันกับกลีบแรกที่เราทำไว้ค่ะ เราทำไปเรื่อยนะคะ จนครบทุกกลีบค่ะ พอเราทำครบทุกกลีบแล้วนะคะ ให้เราจัดนะคะ จัดกลีบให้เท่ากันค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำในส่วนของการเก็บนะคะ เส้นริบบิ้นที่เหลือกันค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะพาดไปนิดนึงค่ะ พาดไปนะคะ พาดกลับไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดโค้งๆนะคะ ในการเก็บแบบนี้ค่ะ จะทำให้การเก็บง่ายขึ้นค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดโค้ง ใช้กรรไกรตัดโค้งๆนิดนึงค่ะ แล้วก็สอดเก็บเข้าไปแบบนี้นะคะ ตัดนะคะ ไม่ต้องตัดยาวมากนะคะ แล้วก็ไม่ควรจะตัดสั้นมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาใส่เหรียญกันค่ะ เราจะใส่เหรียญในช่องด้านหลังตรงนี้นะคะ ให้เราเอาเหรียญมานะคะ แล้วก็ดันเข้าไปนิดนึงค่ะ ดันเข้าไปนะคะ ถ้าไม่เข้านะคะ ให้เราใช้แหนบนิดนึงค่ะ ในการช่วยจัดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะได้ดอกบัวทูโทนสีหวานๆน่ารักแบบนี้นะคะ